ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อาณาจักรแห่ง Freed ครับ และที่จอดอยู่ข้างหลังผมนี่ นี่คือสุดยอดห่วงโซ่อาหารสูงสุดของ Honda Freed ครับ
ครับ
ใช่แล้วครับที่บอกว่าสุดยอดห่วงโซ่อาหารสูงสุดเพราะคันนี้ของแต่งทุกอนูครับพร้อมยังครับ
ครับ
ถ้าพร้อมแล้วอ่ะแต่พวกเราไม่พร้อมฮะ
อ่า
ได้ไม่พร้อมพร้อมจะดูยัง
พร้อมแล้ว
จริงๆทุกท่านเห็นเห็นแทบจะเต็มแล้วนะอาจจะมีมันมีรายละเอียดเยอะอยากดูปะพบกันหน่อยเทปหน้าสวัสดีครับ
อ่า สวัสดีครับ อ่ากลับมาก่อนสิ
อยู่ก่อนสิ
เออ เดี๋ยวเขาไปจริงอ่ะ
เอาเดี๋ยวไป
ไม่ดูแล้ว
ตอนนี้นิ้วโป้งแม่งไปแล้วทำงานแล้วนิ้วโป้งแม่งเลื่อนแล้ว
ไปแล้ว อ่า
มีคนหลายคน
ครับ
พิมพ์มาในคอมเมนต์ YouTube บ้าง Facebook บ้าง
อืม
ข้ามไปนาทีที่ห้าเลยข้ามไปนาทีที่ห้าเลยฮะ <laughs> รถปี
รถปี สองพันสิบสี่ ครับ แอร์หลังครับพี่
อ่ะทุกท่านมาดูครับเริ่มต้นที่ข้างหน้าชิ้นแรกก่อนเลยดีกว่าเห็นเด่นชัดที่สุด
อ่า อ่า ข้างหน้าก็ ชัดๆสุดก็จะเป็นฝากระโปรงคาร์บอนไฟเบอร์ Kevlar pure carbon ครับ
ย้ำนะครับทั้งหมดที่เราให้ท่านดูรถเพิ่งเข้ามาใหม่
ใช่ครับ
เป็นเจ้าของฝากขาย
อืม
ถ้าท่านมาดูแล้วชอบอยากให้เราเก็บรายละเอียดในส่วนไหนบอกเราเดี๋ยวเราจัดการให้
ครับ
ต่อเนื่องครับ
ไฟหน้าไฮบริดครับ อ่า
ทุกท่านงงแน่นอนครับเอ๊ะมันต่างยังไงกับไฟไทยไฟไทยก็เป็นไฟสีขาวเหมือนกัน
อ่า อ่ะ
มันไม่ขาวครับนี่มันฟ้าฮะ
อย่างไฟหน้าถ้าอมฟ้า
แต่ถ้าอยู่บ้านให้ฟ้าอมอะไรวะ
<laughs> ส่งไปเอาวันนี้วันนี้จะช้าช้าหน่อยวันนี้ช้าหน่อย
ไม่ได้ ส่งส่งส่งมาต้องเล่น จ้าวันนี้ฉัน
โอเค
ตั้งแต่เช้าแล้ว
อ่ะไฟหน้าจะเป็นโคมอมฟ้าหน่อยพี่
ครับผมต่อเนื่องครับกระจังหน้าครับ
เป็นไฮบริดโมดูโล แอล อี ดี
ไฟอยู่นี่นี้นี่ไฟอยู่นี้
อ่าตรงนี้ครับต่อไว้กับไฟหรี่ครับอ่า
ถูกต้อง
เขี้ยวเงินครับ
เขี้ยวเงิน
ช่องลมเรียกช่องลม แอล อี ดี
ช่องลม แอล อี ดี fog lamp
fog lamp สปอตไลท์นั่นเอง
ลิ้นหน้าคาร์บอนชุดแต่งเป็นกันชนหน้าเป็นของไฮบริดเอาชุดนี้อย่างเดียวชุดหัวอย่างเดียวเนี่ยแปดหมื่น
ครับ ตัวนี้แพงมาก
ใครอยากแต่งสุดจำไว้เลยคันนี้สุดมาแล้วไล่มาครับโอ้โห
เอาทรงรถก่อน
เอาส่งรถก่อน
โช้ค อาร์ เอส อาร์ เวส ไอ ครับ
ต่ำๆก็ห้าหมื่น
ห้าหมื่น ล้อแท้ อาร์ อี สามสิบ พร้อมยาง อาร์ วัน อาร์ พร้อมเบรก เอ็น เอส ครับ
เอเลสแท้หมดนะตีมกลมว่าสองแสนไป
อ่ะอันนี้ราคามือสองนะ
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่เบรกกับล้อเนี่ยแสนเท่าไหร่
ตีเป็นมือสองปีมือ ก็แสนสองละ
แสนสองโช้คอีกห้าหมื่น
โช้คตีอ่าห้าหมื่นแสนสองห้าแสนเจ็ด
แสนเจ็ดอ่ะตีมกลมมาแสนเจ็ดนะ
อ่าแสนกว่าบาทอ่า อ่ะกระจกข้างไฟเลี้ยวของแต่งเหมือนกัน
ไฟเลี้ยว ได้ เป็นของแต่งแอล
รู้สึกจะมีไฟ
อี ดี
welcome ด้วย
ต่อครับเลนฟ้าตอนนี้เป็นเลนฟ้าตัดแสงนะครับ
อ่า side skirt ไฮบ ริดครับ
side skirt ไฮบริดนะ
นี่ฮะทั้งชิ้นชิ้นยาวนี่ไฮบริด
ทั้งชิ้นโอเค ปุ่มนี้ปุ่มละ สองพันเก้าร้อย ครับ
อ่า ปุ่มกดประตูถ้าไม่อยากดึงกดแกกกแกกกดปุ่มเอา
กดนี่ ถูกต้องนี่ กดปุ่มมานี่นี่ water guard
อ่า
Mugen ฟิล์ม
ฟิล์มบี เอฟ ฟ้าใส ล้อหลังปกติฟีดจะเป็นดำ
ดำ
อ่า อันนี้เป็น
แปลงเป็นดิสแล้ว
เป็นดิสแล้วของคานของ จี อี
หางหลังคาร์บอน
จากฟรีไลท์ฮะ
นี่พี่อาร์ตพี่อาร์ตอาร์ตนะจ๊ะฟรีไลท์
อ่า พี่อาร์ตฟรีไลท์ฮะ ไฟท้ายไฮบริดเช่นเดียวกันโคมฟ้าจะมีฟ้ากับขาวอันนี้ฟ้า
ไฟท้ายไฮบริดครับ กันชนหลังเป็นไฮบริดนะ
ไฮบริดครับ
ไฮบริดดูยังไงมาใกล้ๆกล้อง
นี่ผมเองไฮบริดก็จะเป็นชิ้นเดียว
อ่า เนี่ยที่ที่ท่านเห็นอยู่นี่คือชิ้นเดียวนะไม่ได้ต่อนะใช่
ชิ้นเดียวกันไม่ใช่สเกิร์ตท่อจาก เอ แซด ซี
นัดแจม
นะแจม
แหลมจุงเบย
อ่า
นะครับนี่ยังไม่พอฮะพาดูข้างในครับชุดใหญ่เหมือนกันปะ
ไปครับ มาที่ด้านในกันต่อฮะ เบาะนะครับซุปเปอร์สตาร์จากเลคโคโลเบาะแท้คู่หน้า
มีห้าหมื่นอ่ะ
พวงมาลัยนาดี้ คอพับเวิร์กเบลพร้อมคอบาง
แท้หมดนะครับ
แท้หมดฮะ Defi พร้อม แซด ดี เรือนไม้ไฮบริดกระจกซูม จอ Android ครบครบอ่า
ชุดข้างในเนี่ยตีกลมๆนะชุดข้างในต้องมีแปดหมื่นอีพอมู เกียร์อีกชุดหนึ่งไฮไลท์อยู่ตรงนี้ฮะไฮไลท์อยู่เปิดเครื่องฮะ
ผมหมูเกนอีก ไปดูห้องเครื่องกันครับ
นี่ฮะที่ผมบอกว่าชุดใหญ่ครับรถนี้เซ็ตโบมา
ครับผม
ชุด kit สบายๆ
ครับ
boost เบาๆเอาแค่อัตราการเร่งที่ดีขึ้นนะครับทำมาเหนียวๆไม่ได้ทำแรงนะ
ครับผม อ่า
ทำแค่แบบใช้งาน
ให้มันทนทนอ่ะ
ให้มันทนๆแล้วก็ให้มันแบบติดเท้าดีกว่า
ครับผม
เวลา boost มาไม่ได้หนักขนาดนั้นนะครับ
ขับสนุกขึ้น
ใช่ย้ำนะครับว่ารถคันนี้เป็นการฝากขาย
อ่า ครับ
นะครับหากว่าท่านเห็นแล้วท่านชอบท่านเข้ามาดูอยากให้เราเก็บรายละเอียดตรงไหนบอกเรา
ครับผม
เราจัดการให้นะครับรถคันนี้ราคาเพียง
หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทครับ
หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทโอเคเอารถเดิมคุยกันก่อน
ครับ อ่า
ที่เราขายอยู่เท่าไหร่
สี่สี่เก้า
ท่านเพิ่มอีก สองแสน ท่านได้ของแต่งมูลค่า สี่แสน
ครับผม
ครึ่งหนึ่งอะ
อ่า
นึกออกไหมถ้าท่านเอาไปให้ระเบิดของขายผมก็มองว่าคุ้มแล้วสำหรับรถคันนี้นะครับ
อ่าใช่ครับ ครับ
อยากได้รถคันนี้โทรหาเบสครับ
ศูนย์เก้าครับ หกแปดหกแปด หกหกหกแปด เบสครับ
ใช่ครับและที่นี่คือ DCAR นะครับอยากได้ภาพนิ่งทำตามนี้ครับ
อยากซื้อขายรถกับเราทำยังไง มาดู วิธีง่ายๆสำหรับติดต่อซื้อขายรถยนต์กับทางเรา เพียงกดที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ของเรา จากนั้นให้กดเปิดด้วยแอปพลิเคชัน ไลน์ คุณลูกค้าที่น่ารักก็จะเจอกับ ไลน์ Official ของทาง DCAR ต่อมาให้กดเพิ่มเพื่อน แล้วกดเข้าที่แชท คุณลูกค้าก็จะเจอกับหน้าเมนูที่ง่ายต่อการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นการกดเพื่อดูสต็อกรถที่มีอยู่ในร้านของเราทั้งหมดตอนนี้แบบเรียลไทม์ การกดปุ่มขายแลกเทิร์นเพื่อรับเบอร์ติดต่อของเซลล์โดยตรง การกดปุ่ม All Social เพื่อดูคลิปรีวิวหรือรายละเอียดตัวรถที่หน้าเพจของเรา การกดที่ปุ่ม Location เพื่อรับ Location ของเราบน Google Map สำหรับเดินทางมาหาเรา หรือถ้าคุณลูกค้าไม่อยากกดปุ่มก็สามารถพิมพ์แชทมาหาเราได้โดยตรง เพียงเท่านี้คุณลูกค้าที่น่ารักทุกคนก็สามารถติดต่อกับเราได้อย่างง่ายดาย และถ้าหากคุณลูกค้าที่น่ารักท่านใด ยังไม่ได้แอด ไลน์ Official ของทางเรา ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลย